สวัสดีครับนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูมนตรีลำคำในรายวิชาประวัติศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปรู้จักกับพัฒนาการของภูมิภาคต่างๆ ในเอเชีย และในคาบนี้เราจะเรียนเรื่องพัฒนาการของเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ ถ้านักเรียนพร้อมกันแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะครับ วันนี้เราจะเรียนกันในหัวข้อเรื่อง พัฒนาการทางประวัติศาสตร์ สังคม เศรษฐกิจ และการเมือง สภาพแวดล้อมของภูมิภาคเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ ภูมิภาคเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ อยู่บริเวณกึ่งกลางทวีปเอเชียกับทวีปยุโรป มีที่ราบลุ่มแม่น้ำที่สำคัญสองสายไหลผ่าน ที่ราบทั้งสองแห่งนี้มีอาณาเขตติดต่อกันเป็นรูปเกือกม้า หรือรูปพระจันทร์เสี้ยวขนาดใหญ่ และมีสภาพภูมิอากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียน ภูมิภาคเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ มีความสำคัญมาตั้งแต่อดีต มีทวีปสำคัญสามทวีป ได้แก่ ทวีปยุโรป เอเชีย และแอฟริกาตอนเหนือ แหล่งกำเนิดศาสนาสามศาสนาของโลกคือ ศาสนายูดาห์ คริสตศาสนา และศาสนาอิสลาม สภาพภูมิประเทศ เขตเทือกเขาและที่ราบสูงทางเหนือและทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เขตที่ราบสูงอาหรับทางตะวันตกเฉียงใต้ เขตที่ราบต่ำตอนกลางสภาพภูมิอากาศ บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำไทกริส และยูเฟรติส และชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน มีอากาศอบอุ่น บริเวณคาบสมุทรอาหรับ พัฒนาการด้านการเมืองการปกครอง การปกครองภายหลังการเข้ามาของชาติตะวันตก ชาวยุโรปขยายลัทธิจักรวรรดินิยมเข้ามาในคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง อังกฤษและฝรั่งเศสเข้ามามีอิทธิพล และสนับสนุนให้ชาวยิวจากยุโรปอพยพเข้ามายังดินแดนเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ หลังสงครามโลกครั้งที่สอง มหาอำนาจตะวันตกสนับสนุนการตั้งประเทศอิสราเอลของชาวยิว พัฒนาการด้านเศรษฐกิจ เศรษฐกิจในอดีต ภูมิภาคเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ เป็นดินแดนเชื่อมเส้นทางการค้าระหว่างเอเชีย แอฟริกาตะวันออก และมหาสมุทรอินเดีย เดิมชาวอาหรับประกอบอาชีพเกษตรกรรม และมีการเลี้ยงสัตว์ หรือเป็นกองคาราวานค้าขาย เมื่อจักรวรรดิอาหรับรุ่งเรือง พ่อค้ามุสลิมได้ออกค้าขายไปยังดินแดนต่างๆเศรษฐกิจภายหลังการเข้ามาของชาติตะวันตก ในคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า ยุโรปได้ผูกขาดการค้าในภูมิภาคนี้ ในคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า อังกฤษได้เปิดใช้คลองสุเอซในอียิปต์ จนกลายเป็นเส้นทางเดินเรือที่สำคัญ การค้นพบน้ำมันทำให้ดินแดนนี้เป็นยุทธศาสตร์สำคัญในการสู้รบในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง และสงครามเย็น มีการรวมตัวกันตั้งองค์การโอเปก ปัจจุบันเมืองใหญ่หลายเมืองมีฐานะทางเศรษฐกิจดี เช่น เทออาวีฟ ริยาส พัฒนาการด้านสังคม สังคมในอดีตเป็นสังคมแบบชนเผ่า ประกอบด้วยพวกที่ตั้งถิ่นฐานและพวกเร่ร่อนหรือพวกเบดูอิน การอยู่กลางทะเลทรายทำให้ชนเผ่าต่างๆต้องช่วยเหลือกัน การยอมรับนับถือศาสนาอิสลามทำให้ชนเผ่าต่างๆรู้สึกผูกพันกันในฐานะที่เป็นมุสลิมเหมือนกัน ความขัดแย้งระหว่างเผ่าจึงลดลง สังคมในสมัยจักรวรรดิอาหรับ ประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวอาหรับนับถือศาสนาอิสลาม มีการรับรู้เรื่องราวต่างๆจากทุกเชื้อชาติศาสนา มีการถ่ายทอดความรู้ไปยังยุโรปผ่านสงครามครูเสดและภูมิภาคอื่นๆ เนื้อหาวันนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ นักเรียนก็คงจะได้รู้จักกับพัฒนาการของเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปว่าเราจะเรียนเนื้อหาอะไรนะครับ